สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ พ่อกรณ์แอบถ่ายแม่ริต้าน้องกวิน นอนยังสำเนาถูกต้อง เผลอแป๊บๆ จะเป็นหนุ่ม6เดือนแล้วครับสำหรับเด็กชายกวินท์อัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของศรีริต้าเจนเซ่นและกรณ์ณรงค์เดชเรียกได้ว่าตอนนี้น้องกวินขึ้นแท่นซุปตาฟันน้ำนมอีกคนมีแฟนๆหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองสมัครเป็น FC กันรัวๆค่ะ ล่าสุดพ่อกรณ์ได้แอบถ่ายภาพแม่ริต้าและน้องกวินขณะนอนหลับที่ต้องบอกเลยว่านอกจากหน้าจะเหมือนกันแล้วแม้แต่ท่านอนถอดกันมาเป๊ะจนคุณพ่อยังอดแซวไม่ได้ว่าสำเนาถูกต้องไหมล่ะครับแหมจะเหมือนพ่อสักนิดได้ไหมล่ะคะเนี่ยน้องกวิน ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ